นี่ทองใบ
อะไรมาดาม
อัน ไปเอากาแฟ กับพายสับปะรดมาให้ฉันกินหน่อยนะ มาดามหิวปะมาดามอยาก
ได้ค่ะมาดาม
จ้ามาดามหิว เอาไปเอามาให้มาดามหน่อยสิ ไป
จ้า มาดาม นี่ค่ะมาดามกาแฟ
โอ้ เอาอยู่ไหนล่ะพายสับปะรดอ่ะ ทำไมไม่เห็นอ่ะ
ตามหลังมาจ้า
What?
อืม
ยามือเลี้ยว มันกินว่าได้
นี่มาดามพายสับปะรด
เออ
ฮะ เมื่อนา
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ให้พายมาเนาะนาสิให้ฝานใส่จานมาเรียบร้อย ให้พายมาลำบาก
มันไม่ใช่อย่างนี้
อันนี้สับปะรด
มันไม่ใช่อย่างนี้
มันเป็นยังไงอ่ะ
สับปะรดที่มาดามพูดอ่ะ มันเป็นขนมมากินกับมากินกับกาแฟ ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ โอ๊ยทำไมจะโง่จังเลยนะพวกเธอนี่
ไม่รู้ ไม่เคย
โอ้ยอย่างนี้ทั้งสองคนละโง่ๆอย่างนี้นะ สับปะรดกินกับกาแฟ พวกเธอก็ไม่รู้ อย่างนี้ต้องหักเงินเดือน เงินเดือนเดือนละพันห้าฉันจะหัก เดือนละห้าร้อยนะจ๊ะพวกเธอนี่ คนละห้าร้อยฉันจะหักเงินเดือนพวกเธอ
เฮ้ย เงินเดือนพันห้ามึงหักไปแล้วห้าร้อยมึงสิให้กูสิแตกอีหยังอีมาดามหากินหัวมึง